Welcome ครอบครัวแล้วครับน้องพี
อาจ๋า อ่ะ พี่จ๋าอ่ะพี่จ๋ามาเข้า
อ๋อแฟนน้องเพลงครับ
Welcome
ไปเข้าสู่ครอบครัว L'Oréal เป็นไงบ้าง
โอ้ยดีใจมากๆครับผมก็จริงๆได้มีโอกาสเข้ามาในครอบครัว L'Oreal ก่อนหน้านี้แล้วด้วยสำหรับ L'Oreal Excellence นะครับ
อืม
ใช่
ผมวันนี้ก็มาเป็น L'Oreal ตัว Skin Care ทั้งหมดครับก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมโครงการตรงนี้ด้วยครับ
ครับพูดถึงแคมเปญโครงการของเราหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวพีพีที่ได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็ L'Oreal Campaign นี้นะครับก็จะพูดสองเรื่องก็คือคุณค่าของตัวเราเองหมายความว่าจริงๆแล้วคุณค่าเนี้ยหลายคนก็ตีความได้หลายแบบเนาะจริงๆตัวพีเองตีความว่าจริงๆแล้วคุณค่าเนี่ยคือคุณค่าในตัวเราเองแต่ถ้าเราเห็นในคุณค่าในตัวเราเองแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าจุดเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเนี่ยทำอย่างอื่นได้อย่างประสบความสำเร็จด้วย
ครับ อืม
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นคุณค่าของคนอื่นๆด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเอ่อ street bully ใช่ไหมครับผมตัวนั้นก็จริงๆอยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับทางเพจของ
ดีใช่
L'Oreal นะครับผมเข้าไปดูกันได้คลิปเนี่ยจริงๆสิบนาทีเองอยากให้ทุกคนเข้าไปศึกษากันครับลองไปดูกันครับ
ได้มาร่วมงานกับน้องณิชาด้วยแล้วก็แม่ชมด้วยอย่างแม่ชมเคยร่วมงานแล้ว
ด้วยแล้วก็พี่ชมด้วย
ครับ
แหละแต่ว่าอันนี้ก็แบบมาร่วมในแคมเปญด้วยเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ดีใจครับผมจริงๆได้มีโอกาสร่วมงานทั้งสองคนแล้วพี่ณิชาด้วยแล้วก็พี่พี่ชมอยู่แล้วด้วยครับผมก็ถือว่ากลับมาอีกครั้งก็น่ารักเหมือนเดิมครับพี่ๆก็น่ารักเสมอครับผม
อืม อืม ครับฝากถึงแคมเปญเราหน่อยครับได้ครับ
อ่ะฝาก โอเค
ครับผมยังไงก็ฝากนะครับ L'Oreal Paris ด้วยนะครับผมทุกๆอย่างเลยนะครับผมทั้งตัวแคมเปญเองแล้วก็ทั้งตัว Product เองด้วยครับ
ครับวัน
อ่ะวัน
อ่ะวันเกิด
เกิดเราก็ทำงาน
เกิด
พี่พีเป็นไงบ้างครับ
เลย
วันเกิ
วันเก ดิยี่สิบสี่ป
ด ยี่สิบสี่
ี
ครับผมยี่
ปีก็ทำงาน
ยี่สิบสี่
ก็ทำงาน
อืม
วันเลขยี่สิบสี่เป็นไงบ้างสำหรับพีพี
ยี่สิบสี่หรอ พี่ก็แก่นิดนึง
<laughs>
ตกใจไหมกับตัวเลขว่า
ก็ตกใจเหมือนกันนะครับจริงๆแบบเหมือนแบบตอนยี่สิบอย่างเงี้ยแบบแป๊บเดียวเองแล้วอยู่ดีก็อ้าวยี่สิบสี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตกใจนิดนึงครับผม
เออ เออ ยี่สิบสี่แล้ว มัน มันเกิดปีนี้เป็นไงแฟนคลับจัดโปรเจกต์ให้เต็มแน่นเลยหมดเลย
ความพิเศษปีนี้มันยังไงบ้างคะพี่พี
ก็มีมีแฟนแฟนแฟนๆก็จัดโปรเจกต์ให้ครับก็เป็นเป็นแบบเหมือนเป็นบิลบอร์ดอะไรอย่างงี้ให้ด้วยแล้วก็จริงๆแบบมีโปรเจกต์ตามแบบตามป้ายโฆษณาต่างๆด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
ตุกด้วยใช่ไหม
ตุ๊กๆด้วย ก็ไปไปดูเองเป็นทุกปีครับผมก็เขาตั้งใจทำให้ตัวพี่เองพี่ก็ตั้งใจจะจะไปดูให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไปกี่โปรเจกต์ครบไหมคะ
เกือบครบ มันมีหลายเที่ยงมากครับแล้วจริงๆวันนั้นแบบเหมือนเลิกงานดึกด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไปที่ที่มันยังเปิดอยู่ด้วย
เออ
อื แต่นิทรรศการหลายๆคนแซวว่าเออกับเรื่องที่เขาจัดซุ้มเป็นซุ้มเงินคนบอกว่าเป็นนิทรรศนิทรรศการเงิน
ก็ของของขวัญ เดี๋ยวจัดส่งให้ที่ที่ออฟฟิศพ่อ
ตกใจมากก็คือเค้กก็คือกี่ชั้นนะยี่สิบสี่ชั้น
เออ
เออ
ยี่สิบสี่
แบบสี่ห้าเมตรอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็น่าจะเล่นใหญ่
เออ
หลายคนตกใจหลายคนคาดเดาถึงมูลค่าที่จัดให้ทั้งหมด
เออเล่น
มูลค่าไม่สำคัญค่ะ
อ่า
เออ
สำคัญที่ความรู้สึกมากกว่า
แต่ว่าปีหน้าไม่ต้องเป็นเงินก็ได้
เออเรื่องนี้คือ
ไม่เป็นเงินก็ได้จริงๆพี่ไม่พี่พี่รู้สึกว่าจริงๆเราไม่ต้องเป็นเงินก็ได้ครับผมไม่ต้องเป็นของขวัญอะไรก็ได้จริงๆแค่เรามาได้มาเจอกันเราเรามางานแล้วทุกคนมาเจอพี่มา
เออ
support พี่ขนาดเนี้ยครับผมพี่ก็ดีใจแล้วครับ
ได้นับไหมคะว่าเท่าไหร่ใน
อืม
ไม่ได้นับเลยครับผม
ยังไม่ได้นับหรือว่านับไม่หมด
ใช่ นะมันก็เออเออเออ
อ่า
เออให้ที่บ้านนับให
แต่เหมือน้ว่าเราจะเอาไป donate ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตแฟนคลับพาไปบัตรไป donate ด้วยบางส่วนหรือยังไง
ใช่ครับก็ที่จริงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเงินจำนวนหนึ่งนะครับผมในนั้นก็ไปบริจาคครับผมช่วยเหลือที่ทางโรงพยาบาลด้วยครับ
นะฮะ อืม อ่าตั้งใจจะไปทำที่ที่ไหนยังไง
เออเล็งไว้ที่ไหนคะพี่พี
ลองเล็งไว้ที่ไหนก็จริงๆก็โรงพยาบาลเออสภากาชาดครับโรงพยาบาลจุฬา
ถือถือว่าเยอะสุดไหมคะ
ปีนี้ถือว่าเยอะสุดครับ
อืม
จังหวะที่เห็นครั้งแรกแบบตกใจมากๆนะครับ
ตกใจครับตกใจมากๆเพราะว่าไม่คือไม่คิดว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนเหมือนเราทำงานมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยสามสี่ปีอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่คิดว่าปีที่สี่อะไรเงี้ยเราเราจะได้แบบเฮ้ยมันจะเยอะกว่าเดิมมันจะมากกว่าเดิมจริงๆแบบไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าแบบเอ้ยเราเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าแบบจะได้อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
ชอบเลยไหมคะสวนดอกไม้แบบนี้
ส่วนดอกไม้ I love ค่ะ
อ่าแต่ที่คุณโฟกัสของขวัญของบิวกิ้นเนอะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้เลยพี่
กล่องแดงไงตำนาน
อ่ากองแดง
เขาก็เขาก็ตั้งใจซื้อให้แหละ
อ่า
คือเขาให้กล่องแดงทุกปีเลยเหรอ
ใช่ก็ให้กำลังใจ
เพราะอะไรเพราะเรา love อยู่แล้วหรือไง
ก็ไม่รู้เขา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 ก็น่าจะคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยว่า
บอกว่ามีคุณค่าทาง
มีคุณค่าทางใจครับผมก็
มันมีความหมายกล่องแดงพิเศษไหมครับ
จริงๆจริงๆอะไรก็ได้ครับผมไม่ไม่ได้แบบเออจะต้องแบบกล่องแดงกล่องดำหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบ บิวกิ้นซื้ออะไรให้ก็ได้บอกแล้วว่าแบบทำตัวน่ารักน่ารักก็พอ
วันนี้ใส่มาไหมคะ
อะไรนะครับ
วันนี้ใส่มา
ไม่ใส่วันนี้เราแบบ clean clean
เออ
แต่ว่าเป็นซอย
วันนี้แบบ clean clean
แสดงว่าเป็นสร้อย
แต่ว่าเป็นซอยโป๊ะแล้ว แต่ว่าเป็นซอยจริงๆพี่เขาให้เขาให้กล่องกล่องแดงมากี่ปีแล้ว
เจ็ดครับ
มีแบรนด์อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
แบรนด์มันอยู่แถว
ห้างนี้แบรนด์มันเยอะมากพี่หนูจำไม่ได้
เอาเก็บไว้ไหนคะเอาปกติจะใส่ในโอกาสไหนคะของที่เขาให้เนี่ย
ก็ใส่ทุกวันเนี่ยแหละครับผมเขาชอบให้ใส่ทุกวันเขาบอกว่าแบบเหมือนแบบอยากซื้อมาแล้วให้ใช้มากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้
แล้ววันนี้
เขาเลย
ในตัวมีตรงไหน
ไม่ใส่อ่ะ
เออ
วันนี้ไม่ใส่อ่ะ
สีมันไม่เข้า
อ่า
เอาไม่แมทช์
สี
แล้วมีชิ้นไหนที่แบบกินเคยให้บ้างคะในตัวตอนนี้
ไม่มีวันนี้หนูไม่ใส่อะไรเลย
อ่า
อ่า
มีแหวนเคยได้แหวนบ้างยังคะปีเจ็ดปีที่ผ่านมา
ก็รออยู่ครับ
อ่า
ปีหน้าเนาะ ปีหน้าก็ต้องแหวนแล้วเนาะ
คือเขายังไม่เคยให้แหวนใช่ไหม
เออยังไม่เคยได้แหวนจริงๆเหรอพี่
ก็รออยู่ หนูก็พูดไปแล้วว่ากี่กะลัด
อ่า
เออ หนูจะใส่ข้างไหนใส่นิ้วไหน
อะไรนะครับ
นิ้วเนี่ยแต่นิ้วไหนก่อน
นิ้วไหนก็ได้
อ่า
เดี๋ยวให้แบบผู้จัดการส่งไซส์นิ้วไปให้
อ่า
โอ้โห
กำลังถามว่าเขาแอบถามไซส์นิ้วมาหรือยัง
ไปเลือกเองก็ได้นะ
อะไรนะครับ
กำลังจะแอบถามว่า เขาถามไซส์นิ้วมาหรือยัง
เดี๋ยวส่งชาร์จให้ทุกนิ้วเลย
เออ
ส่งชาทุกนิ้ว
เอาสิบนิ้วเลย
จังหวะจังหวะที่เขามาให้เขาอวยพรอะไรบ้างอะเขาพูดพูดอะไรบ้างที่เขามาให้
สิบนิ้ว ก็ไม่อวยพรอะไรแหละครับผมแบบเหมือนเหมือนจริงๆแบบเราอยู่ด้วยกันทุกๆวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเจอกันก็เขาก็บอกว่าเออวันเกิดปีนี้ก็ขอให้แบบมีแต่ความสุขนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำอวยพรเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับผมแต่ก็จริงๆสำหรับพีพีก็ดีใจมากๆนะครับที่ที่เหมือนแบบเออเขาเขายังให้ความสำคัญกับกับกับเราทุกปีเลยแล้วก็แบบเจ็ดปีผ่านมาแล้วก็ยังแบบน่ารักเหมือนเดิมสำหรับกับ
อืม
จริงๆพี่
พี่เสมอเลยอย่างเงี้ย
พี่พี่รอลุ้นไหมคะว่าแต่ละปีเขาจะให้อะไรเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้แบบตั้งใจว่าจะล้อแบบเอ้ยปีนี้เธอจะซื้อนู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆที่พูดไปก็คือพูดเล่นแหละครับพูดแหวนเอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ได้จริงหมดเลยเนาะ
ซื้ออะไรได้จริงก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
พูดเหมือนแคนนะครับ
เออ
เออเออพูดเหมือนแก
หูแดงเป็นไรคะพี่
อะไรนะ
หูแดงเป็นไร
ไฟมันส่องอ่ะตอนเนี้ย
โอเค
อ๋อไฟอยู่นี่
รู้สึกไงที่กิ้นเขาตามเขาตามใจเราอะเวลาเหมือนเขาใส่ใจเราเราบอกอยากได้อะไรเขาก็แบบพยายามหามาให้อะไรเงี้ย
หนูก็ตามใจเขาเหมือนกัน
อ่า
อ๋อ
หนูก็หนูก็ตามใจเขาเหมือนกันครับ
หยวนหยวนเหรอ
หยวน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 ก็ดีใจดีใจครับผมดีใจที่เดินทางกันมาเรื่อยๆแล้วก็จริงๆดีใจที่เขายังน่ารักแบบเหมือนเดิมเลยจริงๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ
แล้วก็จะจับมือกันไปตลอด
ก็ตลอด
นะ
เออ โอเค
โอเคคร
ขอบคุณครับพี่
โอัเคขอบคุณค่
บ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
เออ
ครับ
พอละค่ะหลายแก้วละ